หนังสือจงตามเรามาในแอลมาบทที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม สวัสดีครับ ผมไม่ได้โจจาก ThaiSaints
ซิสเตอร์ฝ้ายค่ะ
วันนี้เราจะมาศึกษากันในหนังสือจงตามเรามาอยู่ในแอลมาบทที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า นะครับ
ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะศึกษากันในหัวข้อ พวกเขาไม่เคยตกเลย
ในการศึกษาจงตามเรามาในบทนี้นะครับ เราสองคนได้ค้นพบว่าแอปในโทรศัพท์นะครับ เหมือนกับว่าจะมีปัญหาทั้งใน iOS ใน iPhone นะครับ แล้วก็ใน Android ด้วยดูเหมือนจะมีบางพารากราฟนะครับที่หายไปน่าจะเป็นบทแรกที่เราเพิ่งเคยเห็นว่ามันมีปัญหานะครับ
หายไป
เพราะฉะนั้นอยากให้อ้างอิงกลับมาที่หนังสือคู่มือจงตามเรามาเป็นเล่มหนังสือจะดีกว่านะครับในบทนี้ โอเค เรามาเริ่มศึกษาด้วยกันเลย
ขณะที่ท่านศึกษาแอลมาบทที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ท่านพบข่าวสารอะไรสำหรับตัวท่านเองและครอบครัวท่าน ท่านสามารถแบ่งปันอะไรได้บ้างในชั้นเรียนศาสนจักรของท่าน อย่าลืมบันทึกความประทับใจของท่านนะคะ
บางครั้งท่านสงสัยไหมว่าคนเราสามารถเปลี่ยนได้จริงหรือ ท่านอาจจะกังวลว่าท่านจะเอาชนะการเลือกไม่ดีที่ท่านเคยทำหรือนิสัยไม่ดีที่ท่านเคยมีได้ไหม หรือท่านอาจมีความกังวลคล้ายกันเกี่ยวกับคนที่ท่านรัก หากเป็นเช่นนั้นเรื่องราวของชาวแอนไทนีไฟลีไฮช่วยท่านได้ คนเหล่านี้เป็นศัตรูที่อยู่ร่วมโลกกับชาวนีไฟไม่ได้ เมื่อแอร์มันกับพี่น้องของเขาตัดสินใจสั่งสอนพระกิตติคุณให้พวกเขาชาวนีไฟหัวเราะเยาะพวกท่าน การสังหารชาวเลมันดูเหมือนเป็นทางออกที่มีเหตุผลมากกว่าที่จะทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจเลื่อมใส แต่ชาวเลมันเปลี่ยนผ่านเดชานุภาพ การทำให้เปลี่ยนใจเลื่อมใสของพระเจ้าครั้งหนึ่ง พวกเขาได้ชื่อว่าเป็นคนแข็งกระด้างและดุร้าย ตอนนี้พวกเขาดีเด่น เพราะความกระตือรือร้นของตนที่มีต่อพระผู้เป็นเจ้า แท้จริงแล้วพวกเขาไม่เคยตกเลยท่านอาจจะเคยมีประเพณีเท็จให้ทิ้ง หรือวางอาวุธแห่งการกบฏ หรือท่านอาจจะต้องกระตือรือร้นมากขึ้นอีกนิดในประจักษ์พยานของท่าน และมีแนวโน้มจะตกน้อยลง ไม่ว่าท่านต้องเปลี่ยนอะไร สามารถให้ความหวังแก่ท่านผ่านเดชานุภาพ การชดใช้ของพระเยซู christ ว่าท่านสามารถเปลี่ยนได้ต่อเนื่องยาวนาน ในช่วงพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับ ถ้าจะจำได้จากบทที่แล้วนะครับ ก็คือตอนที่แอร์มันกับแอรันนะครับ ที่ไปสอนให้กับชาวเลมันซึ่งก็คือกษัตริย์ลาโมไนกับพ่อของเขานะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนใจเลื่อมใสกันเยอะแยะเลย แล้วตอนนี้นะครับก็คือเป็นตอนที่มีชาวเลมันหลายคนเป็นจำนวนมากเนี่ยเริ่มเปลี่ยนใจเลื่อมใส แล้วก็เริ่มไม่อยากจะถูกเรียกตัวเองว่าชาวเลมันอีกต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนตอนที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีการชอบการสู้รบกัน แล้วต่อไปนี้เนี่ยเขาจะทิ้งอาวุธแห่งการสู้รบของเขานะครับ แล้วก็ฝังอาวุธเนี่ยลงในดิน นี่แหละเราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับ
แนวคิดสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์เป็นส่วนตัว แอลมาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ หนึ่งถึงห้า เมื่อบุตรธิดาของพระผู้เป็นเจ้ายอมรับพระกิตติคุณ พรอันสำคัญยิ่งจะตามมา เมื่อกษัตริย์ของชาวเลมันประกาศว่าพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้าจะไม่มีเครื่องกีดขวางในบรรดาผู้คนของเขา แสดงว่าเขาเปิดประตูรับพรอันสำคัญยิ่งให้กับชาวเลมัน ขณะที่ท่านอ่านแอลมาบทที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ให้มองหาพรเหล่านี้ ท่านจะมั่นใจได้อย่างไรว่าพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้าไม่มีเครื่องกีดขวางในชีวิตท่านหรือครอบครัวของท่าน
ในแอลมาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่หนึ่งถึงห้านะครับก็จะกำลังจะพูดถึงว่ากษัตริย์เนี่ยของชาวเลมันเนี่ยได้ประกาศออกไปทั่วเมืองแผ่นดินของชาวเลมันเลยบอกว่าถ้าผู้สอนศาสนาเหล่านี้นะครับแล้วก็คือพี่น้องทั้งสี่คนนะครับของบุตรของโมเสยาเนี่ยนะที่จะออกไปสอนเนี่ยเขาจะไม่ต้องกลัวแล้วก็ว่าจะถูกขับไล่หรือจะถูกโบยตีหรือจะถูกถ่มน้ำลายจากผู้คนที่ไม่เชื่อในคำสอนของพระผู้เป็นเจ้านะครับเขาสามารถที่จะสอนได้อย่างอิสระโดยไม่มีสิ่งกีดขวางพระผู้เป็นเจ้าทีนี้พอเขาใช้คำว่าสิ่งกีดขวางพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยอยากให้พวกเราทุกคนนะครับมองถึงว่าอะไรคือสิ่งกีดขวางพระผู้เป็นเจ้าในสมัยนั้นเนี่ยอาจจะเป็นกฎอาจจะเป็นคำสอนที่ผิดๆอาจจะเป็นประเพณีที่ผิดๆแต่ในยุคสมัยของเราเนี่ยอะไรคือสิ่งกีดขวางพระผู้เป็นเจ้ามันจะเป็นตัวเราเองหรือเปล่าอาจจะเป็นความเหนื่อยล้าความง่วงนอนอาจจะเป็นการทำงานในวันอาทิตย์อาจจะเป็นกฎบัญญัติที่เราไม่สามารถรักษาได้ง่ายนะครับอยากให้เรานึกถึงว่าเมื่อเราสามารถปลดล็อกสิ่งที่เป็นสิ่งกีดขวางพระผู้เป็นเจ้าออกแล้วเนี่ยนะชีวิตของผู้คนในเมืองเหล่านั้นนะครับเขาได้รับพรมากมายเขารับพระกิตติคุณเข้ามาในชีวิตแล้วก็มีการสอนศาสนาที่ประสบความสำเร็จมากมายในแผ่นดินเหล่านั้นนะครับอยากให้เรามองถึงว่าอะไรคือสิ่งกีดขวางของพระเจ้าเพื่อที่เราจะเอาสิ่งนั้นออกในแอลมาบทที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า แล้วก็บทที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับการเปลี่ยนใจเลื่อมใสพระเยซู christ และพระกิตติคุณของพระองค์เปลี่ยนชีวิตฉันชาวเลมันผู้ได้รับการเยือนจากแอร์มันและพี่น้องของเขาดูเหมือนไม่น่าจะเปลี่ยนใจเลื่อมใสได้เพราะพวกเขาถูกประเพณีของบรรพบุรุษและความชั่วร้ายของพวกเขาเองกั้นไว้ทว่าพวกเขาจำนวนมากยอมรับพระกิตติคุณของพระเยซู christ และทำการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานในชีวิตพวกเขาเพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงการเปลี่ยนใจเลื่อมใสชาวเลมันเหล่านี้จึงเรียกตนเองว่าแอนไทนีไฟลีไฮหมายความว่าแอนไทในกรในกรณีนี้ไม่เหมือนแอนไทในผู้ต่อต้านพระ christ การใคร่ครวญการเปลี่ยนใจเลื่อมใสของชาวเลมันเหล่านี้อาจกระตุ้นให้ท่านไตร่ตรองการเปลี่ยนใจเลื่อมใสมาหาพระเจ้าของท่านเองวิธีหนึ่งที่จะศึกษาบทเหล่านี้คือระบุว่าการเปลี่ยนใจเลื่อมใสของชาวแอนไทนีไฟลีไฮเปลี่ยนชีวิตพวกเขาอย่างไรข้อต่อไปนี้จะช่วยท่านเริ่มขณะท่านไตร่ตรองการเปลี่ยนแปลงในชาวแอนไทนีไฟลีไฮให้พิจารณาว่าการเปลี่ยนใจเลื่อมใสพระ christ ของท่านเองกำลังเปลี่ยนท่านอย่างไรท่านรู้สึกว่าท่านยังต้องเปลี่ยนอะไรเพื่อให้พระกิตติคุณมีพลังมากขึ้นในชีวิตท่าน
คำตอบของคำถามข้อนี้นะคะ อยู่ในข้อพระคัมภีร์เหล่านี้นะคะ ในแอลมาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ หก ถึงข้อ เจ็ด นะคะฝ้ายจะแบ่งปันข้อที่ เจ็ด นะคะ บอกว่าเพราะพวกเขาเนี่ยได้กลับกลายเป็นคนที่ชอบธรรมแล้ว พวกเขาวางอาวุธของการกบฏของตัวเอง คือพวกเขานะคะจะไม่ต่อสู้กับพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็จะไม่ต่อสู้กับชาวนีฟายซึ่งเป็นพี่น้องของตัวเองด้วยค่ะ
เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่อยู่ในแอลมาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยคือตอนเนี้ยผู้คนเนี่ยเริ่มชาวเลมันเปลี่ยนใจเลื่อมใส แล้วก็ไม่อยากจะมีชื่อเดิมแล้วอยากจะมีชื่อใหม่ซึ่งชื่อแอนไทนีไฟลีไฮนะครับแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยอยู่ในข้อที่สิบแปดเขาบอกว่าและพวกเขาเริ่มเป็นคนมีวิริยะอุตสาหะแท้จริงแล้วและพวกเขาเป็นมิตรกับชาวนีไฟฉะนั้นพวกเขาเปิดการติดต่อกับคนเหล่านั้นและการสาปแช่งของพระผู้เป็นเจ้าจึงไม่ดำรงอยู่กับพวกเขาอีกต่อไปจะเห็นได้ว่าประโยคสุดท้ายนะครับของข้อที่สิบแปดเนี่ยเขาบอกว่าการสาปแช่งของพระผู้เป็นเจ้าจึงไม่ดำรงอยู่กับพวกเขาอีกต่อไปการสาปแช่งของพระผู้เป็นเจ้าตรงนี้กำลังหมายถึงอะไรฝ้ายทราบไหมครับ
ฝ้ายคิดว่าการสาปแช่งของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะคะไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คนคนนั้นแบบเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตัวเองแต่ว่าจะเป็นเหมือนกับการที่เราเนี่ยหรือเขาเนี่ยจะไม่มีพระวิญญาณของพระผู้เป็นเจ้าอยู่กับเขาคอยนำทางเขาหรือว่าคอยเอ่อตักเตือนหรือแนะนำให้ทำอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่อยู่ในทางของพระผู้เป็นเจ้า
ใช่เพราะฉะนั้นก็คือคนเหล่านี้เนี่ยจะไม่ได้มีการสาปแช่งนี้อีกต่อไปนั่นหมายถึงว่าพวกเขาจะสามารถมีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเขาได้ตลอดเวลานะครับ
ในแอลมาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า เนี่ยนะคะ ตอนนี้ฝ้ายว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าจะเป็นตอนที่ชาวแอนไทนีไฟลีไฮหรือว่าตัวชาวเลมันที่เขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าชาวเลมันแล้วเนี่ยเขาทำการฝังอาวุธของเขาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการใช้ความรุนแรง แต่เดิมเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบใช้กำลังในการต่อสู้หรือว่าสู้รบกับพี่น้องของตัวเองหรือว่ากับคนอื่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยนใจเลื่อมใสโดยการฝังอาวุธที่ตัวเองใช้มาตลอดเนี่ยลงไปในดินเพื่อที่จะทำตามแผนของพระผู้เป็นเจ้า ในข้อที่ สิบหก นะคะเขาบอกว่าและบัดนี้พี่น้องของข้าพเจ้า หากพี่น้องเราหมายมั่นจะทำลายเราดูเถิด เราจะซ่อนดาบของเรา แท้จริงแล้ว แม้เราจะฝังลึกในดินเพื่อจะรักษามันไว้ให้สุกใส เป็นประจักษ์พยานในวันสุดท้ายว่าเราไม่เคยใช้มัน และหากพี่น้องของเราทำลายเราดูเถิด เราจะไปเฝ้าพระผู้เป็นเจ้าของเรา และจะได้รับการช่วยให้รอด นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเขา มีคนที่จะมาทำร้ายเขา เขาก็จะไม่หยิบดาบที่เขาฝังลงไปแล้วเนี่ยมาต่อสู้กับพี่น้อง เพราะว่าเขารู้ว่าในสุดท้ายแล้วถ้าเขาต้องถูกฆ่านะคะ เขาจะได้รับการช่วยให้รอดจากพระผู้เป็นเจ้าค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยผมว่าตัวอย่างของชาวแอนไทนีไฟลีไฮในการฝังอาวุธของเขานะครับมันจะทำให้ผมนึกถึงว่ามันมีสิ่งที่เหมือนกันที่มีดาบมีมีดมีสิ่งฆ่าฟันเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเหมือนกับอะไรในยุคปัจจุบันของเราซึ่งหลังจากผมได้ศึกษาหาข้อมูลหลายๆแหล่งนะครับมันเหมือนกับว่าผู้คนในสมัยนั้นเนี่ยอาจจะเสพติดหรือหมายถึงว่ามีความติด การฆ่าฟันกัน
ก็คือการใช้ความรุนแรง
ใช่เช่นเขาอยากจะออกไปสู้รบเขาอยากจะนั้นแต่เพื่อที่จะเอาชนะการเสพติดเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเสพติดแบบการทำงานตลอดเวลาเสพติดในการใช้เงินหรือเสพติดสารสิ่งเสพติดจริงๆหรือแม้กระทั่งเสพติดสื่อลามกนะครับเพื่อจะเอาชนะนะครับผู้คนสมัยนั้นเนี่ยเขาทิ้ง อาวุธของเขาหมายถึงทิ้งเครื่องมือในการไปทำสิ่งเสพติดนั้นอยากให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านี้นะครับว่าเพื่อที่เราจะเอาชนะสิ่งเสพติดเหล่านี้ได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องทิ้งอุปกรณ์ที่จะทำให้เราไปทำสิ่งเสพติดนั้นนะครับ
จริงๆแล้วแฟว่ามันยากมากเลยนะคะที่เราจะทิ้งอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราใช้มาตลอดแล้วเรารู้สึกเสพติดกับสิ่งนั้นแต่ว่าชาวแอนไทนีไฟลีไฮเนี่ย เขาใช้อย่างหนึ่งที่แฟว่ามันสำคัญมากๆในการที่จะทิ้งของเหล่านั้นก็คือศรัทธาที่เขามีต่อพระผู้เป็นเจ้าถ้าเขาไม่มีศรัทธามากพอหรือว่าเราไม่มีศรัทธามากพอในพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถทิ้งสิ่งเหล่านั้นได้เลย
แล้วอย่าลืมนะครับเขาบอกว่าเขาจะไม่จับขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่ามันขาวสุกใสผ่านพระ christ แล้วในข้อพระคัมภีร์แอลมาบทที่ยี่สิบห้าข้อที่สิบสามถึงสิบหกนะครับผมอยากจะเน้นตรงข้อที่สิบสี่เนี่ยซึ่งตอนนี้กำลังพูดถึงว่าพี่น้องเขาได้ฝังอาวุธแห่งสงครามเขาแล้วนะครับข้อที่สิบสี่บอกว่าและพวกเขาฝังอาวุธสงครามของตนด้วยดังที่พี่น้องของตนทำไปและพวกเขาเริ่มเป็นคนชอบธรรมและพวกเขาเดินในทางของพระเจ้าและยึดมั่นต่อในการรักษาพระบัญญัติของพระองค์และกฎเกณฑ์ของพระองค์คือหมายถึงว่านอกจากกลุ่มแรกที่เริ่มตัดสินใจในการฝังอาวุธแล้วเนี่ยทำให้ผู้คนอื่นๆเนี่ยเริ่มที่ตัดสินใจที่จะฝังอาวุธของเขาด้วยนะครับหมายถึงว่าการเป็นตัวอย่างที่ดีของเราการเอาชนะสิ่งเสพติดของเราเนี่ยได้มันก็จะช่วยให้เป็นพลังศรัทธาต่อผู้คนอื่นๆที่เขาจะเลิกเสพติดจากสิ่งเหล่านี้เช่นกันนะครับ
ก็คือการกระทำของเราเนี่ยที่เป็นด้านดีก็อาจจะมีผลกระทบหรือว่ามีผล
เป็นผลกระทบด้านดี
ด้านดีให้กับคนอื่นด้วย
ใช่
ในแอลมาบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ นะคะ ข้อนี้เขาสรุปไว้ว่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวแอนไทนีไฟลีไฮเนี่ยจึงเป็นที่รักของพระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าเขาเนี่ยมีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความกระตือรือร้นที่มีต่อพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ต่อมนุษย์ด้วย เพราะว่าเขาเที่ยงตรงสมบูรณ์ในทุกสิ่งและพวกเขามั่นคงในศรัทธาของพระ christ จนแม้กว่าชีวิตจะหาไม่นั่นก็คือการที่เขาวางอาวุธฝังอาวุธของตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีศรัทธามั่นคงต่อไปจนกว่าชีวิตเขาจะหาไม่เพราะว่าเขาจะไม่หยิบจับสิ่งที่เขาฝังลงมาแล้วกลับมาใช้อีกค่ะ
แล้วผมสังเกตเห็นนะครับในช่วงพระคัมภีร์ตรงนี้เขาใช้คำนี้บ่อยมากเลยคำว่ากระตือรือร้นนะครับคำว่ากระตือรือร้นเนี่ยเรามักจะใช้กับสิ่งอะไรแล้วคำพูดเนี่ยเรามักจะได้ยินตอนไหนนะครับเพราะว่ากระตือรือร้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราจะต้องตื่นตัวทำอยู่ตลอดเวลาอยากให้เรามองถึงความหมายของคำว่ากระตือรือร้นนี้นะครับว่าให้เราควรจะต้องทำอย่างไรเราจะกระตือรือร้นในการรับใช้เพื่อนพี่น้องเรายังไงเราจะกระตือรือร้นในการศึกษาพระคัมภีร์ยังไงเราจะกระตือรือร้นในการเป็นผู้คนของพระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นได้อย่างไร และเราจะกระตือรือร้นมากขึ้นได้อย่างไรในการเตรียมตัวสำหรับพระวิหารยกตัวอย่างนะครับในประเทศไทย
ในแอลมาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ เจ็ดถึงสิบเก้า และบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง พระผู้เป็นเจ้าทรงเมตตา แม้บาปที่แอมันกับชาวแอนไทนีไฟลีไฮเอาชนะมาแล้วค่อนข้างแตกต่างจากบาปอื่นในชีวิตท่าน แต่เราล้วนพึ่งพาพระเมตตาของพระผู้เป็นเจ้า ท่านพบอะไรในแอลมาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ เจ็ดถึงสิบเก้า และยี่สิบ บทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ สอง ที่ช่วยให้ท่านเข้าใจพระเมตตาของพระองค์ ขณะที่ท่านอ่าน ท่านอาจจะพิจารณาสิ่งเหล่านี้ วิธีที่ท่านได้รับการเชื้อเชิญให้กลับใจ ประสบการณ์ของท่านกับการกลับใจ วิธีที่ท่านพยายามหลีกเลี่ยงการทำบาปซ้ำ และพรที่มาถึงท่านผ่านการกลับใจ เมื่อท่านอ่านข้อต่างๆในวิธีนี้ ท่านเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับพระเมตตาของพระผู้เป็นเจ้าในชีวิตท่าน ในบทเหล่านี้เขาจะบอกว่า ชาวแอนไทนีไฟลีไฮเนี่ยเขาขอบคุณอะไรบ้างสำหรับพระผู้เป็นเจ้านะคะ ตัวอย่างเช่นเขาขอบคุณ ที่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยส่งพี่น้องซึ่งก็คือชาวนีไฟเนี่ยมาหาเขาเปิดการติดต่อเพื่อให้เขารู้ว่าในอดีตเนี่ยบรรพบุรุษของเขาได้กระทำอะไรไว้บ้าง แล้วสิ่งที่เขาทำตอนนี้มันถูกหรือมันผิด เขาขอบคุณพระเจ้าเกี่ยวกับการเปิดโอกาสให้เขาได้ทำการกลับใจ เพื่อที่เขาเนี่ยจะกลับมาเป็นผู้คนของพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็กลับมาเดินในทางที่ถูกต้อง
อีกส่วนหนึ่งนะครับ พระองค์ทรงใช้ความเมตตามาก่อนความยุติธรรม หมายถึงว่าพระองค์สามารถใช้ความยุติธรรมก็คือในขณะที่ผู้คนเริ่มชั่วร้ายเริ่มเลือกที่จะไม่ได้ทำในทางของพระเจ้า พระองค์สามารถปล่อยให้ผู้คนเนี่ยอยู่ในทางชั่วร้ายเพื่อที่สุดท้ายแล้วเขาก็จะรับผลของการกระทำของเขาเนี่ยแต่พระองค์เลือกที่จะส่งพระเมตตาของพระองค์ผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ผ่านแอมันแอรันในการเข้าไปในเมืองเพื่อสอนให้พวกเขาเข้าใจความเชื่อที่ผิดๆของเขานะครับเพื่อที่เขาจะมีโอกาสได้กลับใจเพื่อที่พอเมื่อเขากลับใจเขาก็จะเห็นถึงพระเมตตาของพระองค์ว่าพระองค์ไม่ได้ปล่อยให้เขาเนี่ยนะเตรียมที่จะถูกลงทัณฑ์ในตอนสุดท้ายแต่พวกเขาจะมีโอกาสกลับใจจากบาปของเขาได้ก่อน
แม้แต่คนที่เราคิดว่าชั่วร้ายที่สุดนะคะ เขายังได้รับโอกาสจากพระผู้เป็นเจ้าในการกลับใจที่จะกลับมาเดินในทางที่ถูกต้องอะค่ะ
แอลมาบทที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเก้า นะครับ การรับใช้พระเจ้าทำให้เกิดปิติ แม้ประสบการณ์ของแอมันกับแอลมาแตกต่างกัน แต่ทั้งสองแสดงความรู้สึกคล้ายกันเกี่ยวกับการเผยแผ่ศาสนาของพวกเขา ท่านอาจจะอ่านในแอลมาบทที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเก้า และเปรียบเทียบกัน ท่านสังเกตเห็นความคล้ายคลึงอะไรบ้าง คำหรือวลีใดซ้ำกัน ท่านสามารถเรียนรู้อะไรจากแอมันและแอลมาเกี่ยวกับวิธีพบปิติที่แท้จริง แม้ท่านมีความท้าทาย เพื่อทบทวนความท้าทายที่แอลมาพบเจอดูในหัวบทสำหรับแอลมาบทที่ ห้า ถึงบทที่ สิบหกเพื่อทบทวนความท้าทายของแอมันกับพี่น้องของท่านให้ดูหัวบทสำหรับแอลมาบทที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด จากบทที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ มันจะเป็นคำพูดของบทที่ ยี่สิบหก เนี่ยจะเป็นแอมัน ที่เขากำลังพูดถึงความสำเร็จที่เขาออกไปสอนศาสนาให้กับชาวเลมัน แล้วก็มีผู้คนเปลี่ยนใจเลื่อมใสที่เขาไปเปลี่ยนกษัตริย์ลาโมไนแล้วก็เมืองทั้งเมืองนะครับ ส่วนบทที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยก็คือการพูดของผลงานของแอลมาในบทที่ ยี่สิบเก้า ว่าเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจเลื่อมใสหลายคนหลายคนเหมือนกัน แต่สิ่งที่ มีความใกล้เคียงคล้ายกันก็คือทั้งสองบทนะครับทั้งสองคนเนี่ยจะพูดว่าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จแต่ว่าไม่ใช่ด้วยตัวเขาเองจะมาจากพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ พวกเขาเนี่ยมีความสุขแล้วก็ที่ได้เห็นพี่น้องของพวกเขาเนี่ยได้เปลี่ยนใจเลื่อมใสได้กลับใจจากบาปได้ออกจากความตายอย่างถาวรเนี่ยแล้วได้เรียนรู้พระกิตติคุณของพระองค์แล้วทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสกลับไปอยู่กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง
ในแอลมาบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ ห้าถึงเจ็ด ฟ่อนข้าวและยุ้งคืออะไร ในฤดูเก็บเกี่ยวข้าวมักจะถูกมัดเป็นฟ่อน เก็บไว้ในโกดัง บางครั้งเรียกว่ายุ้ง เอลเดอร์เดวิด เอ เบดนาแบ่งปันความหมายของสัญลักษณ์ในแอลมาบทที่ ยี่สิบหก ข้อ ห้า ว่า ฟ่อนข้าวในการเปรียบเทียบนี้หมายถึงสมาชิกศาสนจักรที่เพิ่งรับบัพติศมา ยุ้งคือพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ พิจารณาว่าการเปรียบเทียบในแอลมาบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ ห้าถึงเจ็ด สอนอะไรท่านเกี่ยวกับความสำคัญของพันธสัญญาในพระวิหาร
ฟ่อนข้าวและยุ้งนะครับมันเป็นสิ่งที่เราน่าจะเห็นกันได้เป็นภาพทั่วไปในต่างจังหวัดที่เวลาเราเห็นทุ่งนาฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าข้าวเปลือกเนี่ยเวลามันมีลมพายุพัดมาแรงๆนะครับข้าวเปลือกมันก็จะปลิวที่ที่เขาจะเก็บข้าวก็คือเขาจะไปเก็บในยุ้งนะครับทีนี้ในข้อพระคัมภีร์นี้นะครับแอมันกำลังพูดถึงว่าทุ่งขาวเนี่ยมันถูกเก็บเกี่ยวด้วยพละกำลังเราใช้พละกำลังในการเก็บเกี่ยวกว่าจะได้ข้าวมาก็คือเหมือนกับสมาชิกที่เพิ่งเปลี่ยนใจเลื่อมใสมาใหม่นะครับเราเนี่ยต้องทำหน้าที่ที่จะดูแลข้าวสารเนี่ยให้จนไปถึงที่เขาสามารถไปเก็บอยู่ในยุ้งได้นั่นก็คือว่าสามารถช่วยให้พวกเขาเนี่ยเข้าไปรับพิธีการในพระวิหารทีนี้เพื่อที่จะไปถึงพิธีการในพระวิหารมันก็มีหลายขั้นตอนใช่ไหมเช่นการรักษาพระบัญญัติเช่นการรับตำแหน่งฐานะปุโรหิตในฐานะผู้ชายนะครับแล้วก็เช่นให้พวกเขาเนี่ยทำหน้าที่ต่างๆเสริมสร้างประจักษ์พยานของเขาจนเขาเลือกที่จะเข้าไปทำพันธสัญญาในพระวิหารมากขึ้นแนวคิดสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์กับครอบครัวและการสังสรรค์ในครอบครัวขณะที่ท่านอ่านพระคัมภีร์กับครอบครัวพระวิญญาณจะทรงช่วยให้ท่านรู้ว่าจะเน้นและจะสนทนาและสนทนาหลักธรรมใดจึงจะตรงกับความต้องการของครอบครัวท่านต่อไปนี้เป็นแนวความคิดบางประการในอัลมาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ หกถึงสิบเก้า นะครับเหตุใดชาวแอนไทนีไฟลีไฮจึงฝังอาวุธของพวกเขาให้ลึกลงในดินสมาชิกครอบครัวอาจจะชอบเขียนสิ่งที่พวกเขาต้องการเอาชนะหรือละทิ้งลงในกระดาษจากนั้นพวกเขาขุดหลุมและฝังกระดาษ
การฝังอาวุธของชาวแอนไทลีไฮนีไฟนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นประจักษ์พยานว่าเขาเนี่ยได้ฝังอาวุธของเขาและเขาจะไม่จับมันขึ้นมาใช้อีก เพราะว่าในที่สุดแล้วพระผู้เป็นเจ้าจะยกเขาขึ้นไปไว้ในวันสุดท้ายค่ะ
แล้วคือเวลาเราฝังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนใจแล้วเราบอกว่าโอเคอยากจะหยิบมันขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่ง่ายเลยเพราะว่าเราต้องไปขุดดิน
ใช่
ขุดเพื่อที่จะฝังแล้วเรายังต้องขุดเพื่อที่จะเอามันออกมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อเราฝังนิสัยไม่ดีของเราไปแล้วนะครับอย่าไปขุดมันออกมาอีกเลยนะครับ
ในอัลมาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ เจ็ดถึงสิบสอง การศึกษาข้อเหล่านี้จะช่วยให้ครอบครัวท่านเข้าใจของขวัญสุดวิเศษของการกลับใจ ชาวแอนไทนีไฟลีไฮทำอะไรเพื่อกลับใจจากบาปของพวกเขา พระเจ้าทรงช่วยให้พวกเขากลับใจอย่างไร เราสามารถเรียนรู้อะไรจากแบบอย่างของพวกเขา
ในช่วงข้อพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับเขากำลังเน้นถึงเรื่องของการกลับใจเลื่อมใสของชาวแอนไทนีไฟลีไฮ ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยเราสามารถเรียนรู้ได้หลายอย่างว่าเขาตระหนักถึงปัญหาของเขาและพระผู้เป็นเจ้าประทานพรให้เขาเพื่อที่เขาจะกลับใจเพื่อที่เขาจะเรียนรู้จากคำของผู้รับใช้ของพระองค์นะครับหลังจากเขาตระหนักเสร็จเนี่ยเขารีบแก้ไขและเขาก็รีบเลือกที่จะตัดตัวเขาเองออกจากการใช้อาวุธในการฆ่าฟันของเขาต่อไปนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ตัวอย่างของชาวแอนไทนีไฟลีไฮนะคะ ที่เราสามารถเรียนรู้ได้ก็คือการที่เขายอมที่จะเปิดใจแล้วก็ที่จะกลับใจจากสิ่งที่เขาได้รับการสั่งสอนมาจากพี่น้องของพวกเขานะคะ ซึ่งเขาตอนนี้เขาคิดว่าไม่ใช่ศัตรูแล้ว แต่ว่าคือพี่น้องของพวกเขานั่นเอง
ในแอลมาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด นะครับเราเคยเห็นอะไรที่เป็นพยานถึงความจริงในคำประกาศของมอร์มอนที่ว่าดังนั้นเราจึงเห็นว่าพระเจ้าทรงทำงานในหลายทางเพื่อความรอดของผู้คนของพระองค์ในช่วงพระคัมภีร์ข้อที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด นี้นะครับก็คือเป็นช่วงตอนที่ชาวแอนไทนีไฟลีไฮกลุ่มแรกเนี่ยทิ้งอาวุธ แล้วพี่น้องกำลังจะบุกเข้ามาต่อสู้นะครับพวกเขาก็คือหลังจากไม่มีอาวุธแล้วเนี่ยเขาก็หมอบกราบลงอยู่นิ่งๆเฉยๆเลยแล้วผู้คนเนี่ยก็บุกเข้ามาฆ่าฟันแล้วเขาก็ไม่ต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นมีพี่น้องหลายคนจำนวนมากเลยที่ล้มตายโดยที่เขาไม่ได้ต่อสู้เลยแล้วไอ้คนที่กำลังเอามีดฟันพี่น้องของเขาเองนะครับเขาก็เริ่มกลับใจจากสิ่งนั้นนะเพราะเขาเริ่มมองเห็นว่าเขากำลังฆ่าฟันพี่น้องที่เขาไม่ได้ต่อสู้เขาเลยนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วการทำงานของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะคะ เราสังเกตได้ว่าเราเห็นว่ามีคนไปสอนเขา อย่างเช่นชาวนีไฟไปสอนชาวแอนไทนีไฟลีไฮใช่ไหมคะให้กลับใจ แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงทำงานก็คือการให้เขาเนี่ยเห็นสิ่งที่ตัวเองทำ เห็นความชั่วร้ายที่ตัวเองทำ และทำให้ตัวเองเนี่ยกลับใจเอง
ก็คือหมายถึงว่าฉันเริ่มฆ่าฟันพี่น้องแล้วฉันเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ย
มันผิด
มันผิดแล้วฉันต้องกลับใจนะครับแล้วพวกกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยแหละก็เลยเริ่มกลับใจจากการกระทำผิดบาปของเขาเนี่ยแล้วก็มีอีกหลายพันคนที่เปลี่ยนใจเลื่อมใสแล้วก็เลือกที่จะทิ้งอาวุธของเขาหลังจากที่เขาได้ฆ่าฟันพี่น้องของเขาไปนะครับ
แอลมาบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่สอง ครอบครัวท่านจะตอบคำถามของแอลมาในแอลมาบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่สอง อย่างไร ท่านอาจจะเขียนคำตอบลงในกระดาษแผ่นใหญ่และแขวนไว้ในที่ซึ่งทุกคนมองเห็นได้ กระตุ้นให้สมาชิกครอบครัวเขียนเพิ่มขณะที่พวกเขานึกถึงพรอื่นๆที่พระผู้เป็นเจ้าประสาทแก่เรา
ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่คำถามเนี่ยเราควรจะเขียนเป็นป้ายจริงๆในบ้านแล้วก็ถามเราว่าพระผู้เป็นเจ้าให้พรอะไรแก่เราบ้างนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้รับพรมากมายเลยหนึ่งในนั้นนะครับอาจจะเป็นการเอ่อเรียนรู้และเข้าใจพระคัมภีร์และสามารถที่จะแบบอธิบายความเข้าใจความรู้สึกของเราเองเนี่ยเพื่อแบ่งปันกับพี่น้องผ่านอย่างวิดีโอแบบนี้ได้นะครับ
สำหรับฝ้ายนะคะ พรอันหนึ่งที่ฝ้ายนึกถึงเป็นอันดับแรกๆก็คือการประทานครอบครัวที่ดีให้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ที่เราสามารถที่จะพูดคุยกันได้ทุกเรื่องหรือว่าคอยแนะนำคอยสั่งสอนเราค่ะ
แล้วพี่น้องเราล่ะครับอยากให้ลองนึกถึงว่าแล้วเราเนี่ยได้รับพรอะไรจากพระผู้เป็นเจ้าบ้างในแอลมาบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ เก้า นะครับแอมันกับแอลมาเนี่ยเป็นเครื่องมือในพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้าอย่างไรท่านอาจจะดูเครื่องมือในบ้านและสนทนาว่าแต่ละอย่างมีประโยชน์ต่อครอบครัวของท่านอย่างไรสิ่งนี้ช่วยเราเข้าใจอย่างไรว่าแต่ละคนจะเป็นเครื่องมือในพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไรดูแนวความคิดเพิ่มเติมสำหรับสอนเด็กในโครงร่างของสัปดาห์นี้ในจงตามเรามาสำหรับปฐมวัย
สำหรับเครื่องครัวในบ้านนะคะ ที่ฝ้ายจะเลือกมาก็คือกระทะค่ะ เพราะว่ากระทะเนี่ยนอกจากจะทำให้อาหารเราปรุงสุกแล้วสะอาดแล้วเรายังสามารถที่จะนำกระทะเนี่ยนะคะ ไปปรุงอาหารหรือว่าทำอย่างอื่นได้อีกตั้งหลายอย่างนะคะ ให้ตัวเราเองแล้วก็ให้คนอื่นๆได้ด้วย จากการที่เราเลือกใช้กระทะแต่ละใบเนี่ยนะคะ มันไม่เหมือนกันบางอันนำความร้อนได้ดีบางอันนำความร้อนได้ไม่ดี มันขึ้นอยู่กับการเลือกนำมาใช้งานของเราด้วยค่ะ
ส่วนผมนะครับผมเลือกมีดเพราะว่าเวลามีดไม่คมเนี่ยเราไม่สามารถจะแบบตัดของหรืออะไรได้ได้ดีการเป็นเครื่องมือนะครับที่ดีเนี่ยมันจะต้องเป็นเครื่องมือที่สามารถทำหน้าที่นั้นได้ดีแต่อย่าลืมว่าเวลา master หรือในที่นี้เราเป็นเชฟเนี่ยคนทำอาหารนะครับเขาจะหยิบเครื่องมืออุปกรณ์นั้นมาใช้บ่อยๆเนี่ยแต่เชฟเนี่ยจะมองเห็นได้ว่าเครื่องมือไหนนะครับถ้าพอเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันเริ่มทู่มันเริ่มสึกมันเริ่มกร่อนเนี่ยเชฟเนี่ยก็จะทำลับคมมันนะครับให้มันคมกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมอย่าลืมว่ามันจะมีพรของการที่เราเนี่ยเป็นเครื่องมือในพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้าว่าพระองค์จะใช้ผ่านเราเนี่ยให้งานอันยิ่งใหญ่ของพระองค์สามารถสำเร็จได้ซึ่งในที่นี้ก็คืออาหารที่อร่อยที่สามารถผัดออกมาให้กินได้นะครับปรับปรุงการสอนของเราใช้ความหลากหลายการใช้วิธีศึกษาพระคัมภีร์กับครอบครัวให้หลากหลายจะช่วยให้สมาชิกครอบครัวสนใจและมีส่วนร่วมตัวอย่างเช่นหลังจากสมาชิกครอบครัวคนหนึ่งอ่านข้อเขาจะขอให้ครอบสมาชิกครอบครัวคนอื่นกล่าวย้ำสิ่งที่เพิ่งอ่านด้วยคำพูดของพวกเขาเองและนี่นะครับก็คือการศึกษาในหนังสือแอลมาบทที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า นะครับ
ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมค่ะ
ผมคิดว่ามันมีหลายๆส่วนที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้จากตัวอย่างของชาวแอนไทนีไฟลีไฮนะครับไม่ว่าจะเป็นการละทิ้งสิ่งที่เขาทำเครื่องมือในการทำสิ่งชั่วร้ายของเขานะครับ
ฝ้ายอยากให้ทุกคนนะคะ ลองพิจารณาหรือว่าไตร่ตรองดูนะคะว่าเราจะสามารถใช้ศรัทธาของเราเนี่ยละทิ้งอะไรได้บ้างที่จะทำให้เราเข้าใกล้พระผู้เป็นเจ้ามากยิ่งขึ้น
อยากให้พวกเราลองถามตัวเราเองนะครับว่าแล้วเราเนี่ยจะสามารถละทิ้งสิ่งที่เป็นสิ่งกีดขวางพระผู้เป็นเจ้าออกจากชีวิตของเราได้มากขึ้นได้อย่างไรนะครับหวังว่าทุกคนจะมีโอกาสศึกษาและมีความสุขในการศึกษาพระคัมภีร์ไปด้วยกันกับเรานะครับแล้วก็สามารถจะศึกษาด้วยกันกับเราในทุกอาทิตย์นะครับเรามีตอนเก่าๆถ้าเกิดว่าพลาดตอนไหนสามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ
และถ้าท่านคิดถึงพี่น้องของพวกเรานะคะ สามารถกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เขาที่จะมีโอกาสได้ศึกษาพระคัมภีร์มากยิ่งขึ้นนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากเอาไว้เจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ